ครับ นี้เดี๋ยวมาดูเรื่อง การ ปรับ ทำไฟล์ Artwork นะครับ จาก ไฟล์ที่เวลาเราดีไซน์มาแล้วเนี่ยบางทีพอจะไปส่งพิมพ์ ถ้าเราต้องไปทำเป็น Artwork เนี่ยมันอาจจะต้องมาเคลียร์ Object หลาย ๆ อย่างนะครับ ให้ไฟล์นั้นมัน clean แล้วก็ไม่ผิดพลาดมากที่สุด อันนี้เป็นไฟล์ที่ ได้รับมาจาก ตอนที่เราดีไซน์กันนะครับ ทีนี้เท่าที่ดูเนี่ยสังเกตดูก็จะมีหลายจุด ไฟล์ text ทั้งหมดเนี่ยถ้าจะไปส่งพิมพ์ก็ควรจะต้องแน่นอนว่าต้อง create outline รูปเนี่ยเวลาเราเช็คนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เช็ครูปก่อน เช็ครูปเช็ค text นะ text เรา create outline หรือยังการไปดูที่โหมด outline นะครับ outline mode ดูนะครับ อันนี้เราทำเป็น2หน้า artboard นะครับ แล้วก็ ไปดูในส่วนของรูปในลิงก์ อันนี้ลิงก์ ก็คือฝังรูปมาหมดแล้วอยู่ในนี้นะครับเรียบร้อยดี นะครับ ทีนี้ถ้าจะไปทำเป็นงานพิมพ์ไปพิมพ์จริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องมีการเผื่อตัดตก หน่อย มันอาจจะไม่เหมือนกับเวลาเราไปแบบเราทำเสร็จแล้วก็ปริ้นได้เลยอย่างนี้นะครับ รวมถึง อย่างตัวงานชิ้นนี้เนี่ยมีการเรื่องของการพับเป็น A4 ใช่ไหมครับการเช็คไซส์ก่อน นะครับไปดูที่ Artboard นะครับ ค่า width ค่า height 21 คูณ 29.7 เซนติเมตรค่า ขนาด Artboard 2หน้า ถูกต้องแล้ว นี้มีเศษเป็น 0002 นี่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ 21 คูณ 29.7 เซน เป็น A4 ด้านนอกด้านในใช่ไหมครับ ทีนี้ สิ่งที่เห็นว่าอาจจะต้องปรับก็คือเรื่องอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราทำมาเหมือนเป็นรอยพับแต่จริงๆแล้วไม่ได้นะครับ เพราะอันนี้เป็นเราใส่เป็น stroke มาใช่ไหมครับ stroke 0.7 point พิมพ์ไปมันก็เห็นนะฮะ สมมติพิมพ์จริงมันก็จะเห็นเส้นซึ่งจริงไม่ควรต้องมีเส้นนี้ถูกไหมครับ นะครับ ทั้งสองหน้าเลยใช่ไหมครับ ที่เราใส่เส้นมานะครับ ดังนั้นอาจารย์ก็ตรงนี้จะใช้วิธีการทำปกติจะทำเป็นเส้นไกด์แบบที่มีทำเอาไว้ก็ได้แต่ตรงนี้ต้องไม่มีนะครับ อาจารย์ลบทิ้งไปก่อนก็ได้ลบแค่ตรงอาจารย์ทำให้มันเป็นเส้นสโตรกเส้นเดียวไม่ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ต้องซูมเข้าไปดูหน่อย นะซูมไปดูใกล้ๆเราจะเห็นว่าแบบมันจะเป็นรายละเอียดที่จริงๆไม่ควรต้องมีก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ อาจารย์ทำเป็น เวลาเขาทำเขาจะทำเป็น เหมือนเป็น crop mark นะครับ ก็คือเผื่อพื้นที่มาด้านนอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นอาจารย์ ปรับตรงเส้นนี้ ใช้ลูกศรขาวย่อมาอย่างนี้ก็ได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นระยะที่ ใช้ในการเป็นตำแหน่ง mark ไว้เพราะฉะนั้นอาจารย์ copy มาด้านบนด้วย ด้านบนไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปขยาย artboard อีกที นะครับ ได้แล้วอันนี้นะครับอันนี้เป็นตำแหน่งของรอยพับแต่ว่า mark เนี่ยปกติก็ สัญลักษณ์เส้นขีดนี่มันจะเป็นการตัดเพราะฉะนั้นเขาจะใช้การทำเป็นเส้นประนะครับ dash line นะ ซูมเข้าไปดูก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้เรียบร้อย ครับ อีกฝั่งหนึ่งด้วยเหมือนกันนะฮะ อันนี้จะลบทิ้งไปเลยดีกว่า นะแล้วก็เอาไอ้ตัวนี้ก๊อปมานะครับ จะเลือก artboard นี้เราก็เลือก crop mark อันนี้จารย์ก็ copy นะครับ edit copy ธรรมดา แล้วมาเลือก artboard นี้ นะครับแล้วก็ paste in place มันก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันเห็นไหมครับ ไม่มีพลาด ทีนี้ถ้าที่ดูนะมี จุดที่อาจจะต้องปรับก็คือพวกตรงนี้ตรงมุมเวลาเราทำงานพิมพ์เนี่ยต้องดูตรงมุมตรงขอบหน่อย นะครับ อย่างเส้นแดงเนี่ยนะฮะ ถ้าเราตั้งใจจะวางไว้แบบว่าให้เห็นจน ขอบสุดเลยเนี่ยแต่ในการพิมพ์จริงๆบางที ระยะใบมีดอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้หรือตำแหน่งในการพิมพ์มันอาจจะไม่เป๊ะ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการเผื่อออกไปด้านนอกเรียกว่าเป็นเผื่อระยะตัดตก นะครับ อย่างอันนี้นะฮะอาจารย์เข้าไปดู เป็นเส้นสโตรกใช่ไหมครับที่เราทำมาเป็นเส้นสโตรกแดง นะ2 point นะครับ เวลาทำเนี่ยพวกเส้น stroke ต่างๆควรจะต้องแบบ expand ออกมาให้หมดนะครับทำให้ไม่ได้เป็น stroke นะครับอย่างเนี้ยถ้ามาดู outline เห็นไหมมันเป็นเส้นเดียวก็คือเป็นเส้น stroke นะครับ การใช้คำสั่ง object expand appearance นะครับ ผ่าน ไม่เอาดีกว่าใช้ expand appearance นี่แหละครับ ออกมา เข้าไปดูนะฮะ outline mode เห็นไหมครับ มันจะออกมาด้านนอกแล้ว นะครับ แล้วอาจารย์ก็ลบไอ้เส้นที่เป็นเส้น path เดิมตรงกลางทิ้งไป นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้เป็นเส้นที่เป็นเส้น fill อย่างเดียวไม่ได้เป็น stroke แล้วนะครับ ทีนี้เวลาจะเผื่อก็คือเผื่อยังไงครับ อาจารย์ใช้ลูกศรขาวเลือกออกมา ปกติเขาจะเผื่อกันประมาณ 3 มิลประมาณนี้ แต่ว่าอาจารย์ก็ อาจจะด้วยข้อเสียอาจารย์ขี้เกียจนะครับ ก็เผื่อๆออกมาก่อนนะครับ ซูมเอาไปดูก่อนนะครับ แล้วตรงนี้ ใช้ลูกศรขาวเลือกนะครับ เห็นไหมครับอาจารย์เลือกเฉพาะเส้นด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วอาจารย์กดชิปด้วยนะครับอาจารย์ก็เผื่อออกมา เผื่อสำหรับบางทีมันเลื่อนบางทีอะไรอย่างนี้ไม่งั้น ถ้าเกิด ตัดตกแล้วมันเลื่อนเนี่ย เราใส่ fill สีแดงพอดีเป๊ะเลยเนี่ย เกิดไม่ มันตัดใบมีดมันตัดไม่พอดีเนี่ย มันจะกลายเป็นสีขาวถูกไหมสีขาวกระดาษเพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เหตุการณ์นั้นเกิดนะครับ คราวนี้มาถึงตรงจะทำ Artwork นะครับ ตอนที่เป็นทำ crop mark นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะขยับ สองหน้าให้มันห่างกันหน่อยนะจริงๆมันควรจะต้องห่างกันนะ ฮะอ๋อมีตัวล็อก มีตัว hidden อยู่ด้วยนะ ต้องไปดูที่ layer ก่อนมีตัวไหนล็อกอยู่ นี่มีแสดงว่ามีตัวซ่อนอยู่อาจารย์เปิดมาก่อน มีอะไรซ่อนอยู่นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอเช็คก่อน ซ่อนอะไรไว้ โชว์ออ นี่อ๋อ โอเค เป็นเส้นขอบ นี่เห็นแล้ว อันนี้เป็นเส้นที่ซ่อนไว้อยู่นะครับ ซึ่ง โอเค เข้าใจแล้ว อะไรที่ซ่อนเนี่ยจริงๆ ต้องโชว์ให้หมดนะ อย่าไฟล์ Artwork นี่อย่าเอาอะไรซ่อนไว้นะครับ เพราะไม่งั้นคนทำต่อนี่ลำบากน่าดูนี่มีไกด์ที่ซ่อนอยู่นะครับเส้นไกด์ ซ่อนไว้ แล้วก็มีอันนี้ ที่ซ่อนอยู่ นะครับ อันนี้มีซ่อนนี่สี่เหลี่ยมนี่อยู่ นะ สี่เหลี่ยมอันนี้ เอาออกให้หมดเนาะ object ซ่อนอยู่หลายตัวเลย นะครับ เอาที่ซ่อนออกหมดแล้ว นะครับทีนี้เดี๋ยวขอขยับ artboard ไปไกลๆกันแต่ว่าเดี๋ยวขยับเนี่ยมัน ตัวไกด์เนี่ยมันจะเลื่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยการลบทิ้งก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยก๊อปมาใหม่ นะครับ ขยับ ห่างกันหน่อยก็ได้ ขยับได้แล้วนะครับ เอาอีกเอาอีก กดชิปไปด้วย นะครับโอเค ตอนนี้ ไกด์นี้ คลิก artboard นี้ก่อนนะครับ Copy แล้วก็เพจ นะครับ artboard นี้การกด มันจะอยู่ตำแหน่งเดิม นะครับ ทีนี้ การจะทำ crop mark นะครับ หลักการก็คือสร้างสี่เหลี่ยม ให้เท่าขนาด artboard ก่อน artboard เนี่ยเดี๋ยวเราจะขยายออกไปเราจะไม่เอาเท่านี้นะครับ artboard เราจะขยายออกไป นะฮะให้เลยออกมานะครับแล้วก็สร้างพื้นที่ของ crop mark ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาใหม่หนึ่งอันใช้21นะ 29.7 คูณ21ก็ได้นะครับ ได้แล้วเสร็จแล้วก็มา align ให้มันตรงตรงนี้โอเคไหมครับ ใช้ align left align top มันก็จะเท่ากันเป๊ะนะครับ แล้ว object ตัวนี้ นะ สร้าง crop mark ด้วยการกดไปที่ object แล้วก็ create trim mark นี่นะครับเห็นไหมครับมันจะโผล่ขึ้นมาละทุกมุมเลย นะครับ แล้วตัวนี้เราก็ลบทิ้งได้นะครับแต่การจะเอามาใช้กับ อันนี้ก่อน นะ กับ artboard นี้ด้วยนะฮะอาจารย์จะมาใช้ artboard นี้ก็เหมือนเดิมอาจารย์ใช้ align แล้วก็กดชิดขวา แล้วก็ object create trim mark นะครับ ซูมเข้าไปดูนะครับ พื้นที่ในการตัดตกนะครับ ตาม artboard นะมันก็จะเป๊ะ อะไรที่มีตรงมุมเนี่ยก็ต้องเลยออกมานะฮะอย่างนี้ อะไรที่ต้องมีตรงมุม นะครับ ต้องเลยออกมา อันนี้ก็จะสมบูรณ์แล้วนะครับ อันนี้ลบทิ้งก่อนนะ เส้นขอบเมื่อกี้ก็ลบทิ้งออกไป ไม่มีแล้ว เห็นไหมครับ หรือจะอย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือจะ ขยาย artboard ออกไปอีกก็ได้ ไม่มีปัญหาละคราวนี้ เพราะว่าเรามีพื้นที่ของ crop mark ละนะครับ ตัวนี้ เนี่ย นะครับ ได้เหมือนกัน นะหรือจะอย่างนี้ก็ได้ แต่อย่างน้อยมี การกำหนดไกด์อะไรต่างๆแล้วนะคนที่ไปลงพิมพ์เนี่ยเขาทำต่อได้ละนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เท่านี้